นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ต่อไปจะเปล่งกล่าวนำ และท่านทั้งหลายเปล่งกล่าวตามด้วยเสียงอันดังกระหึ่มไปทั่วโลก พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังนิธิตัง กราบนมัสการพ่อครูหรือพ่อท่านสมณโพธิรักษ์และหมู่สงฆ์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง เจริญธรรมญาติโยมผู้มีความสนใจใฝ่ธรรมทุกชีวิต ได้ยินเสียงแว่วๆว่ากราบนมัสการท่านจันทร์ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ฟังกิจ เล่าถึงเรื่องงานบุญเดือน10หรืองานบุญศาสตร์เดือน10หรือถ้าจะพูดว่างานชิงเปรต อะไรก็สุดแท้แต่นั่นคือหัวจิตหัวใจคนปักใต้เลยนะพี่น้อง ในฐานะที่อาตมาเองเนี่ยไปปักใต้บ่อย ที่ออกพรรษาเนี่ย กำลังดำริว่าจะจัดคิวไปปักใต้ แต่เดี๋ยวรอดูงานที่เวทีชมัยก่อน อาตมาจะดูเหนือดูใต้ เวลาจะไปไหนเนี่ย จะดูงานที่เวทีชมัยมรุเชษฐ์เป็นหลัก ถ้าเวทีชมัยมรุเชษฐ์เนี่ย ยังต้องการ แรงงานสนับสนุนอยู่ก็จะไม่ดึงคนไปอ่ะ จะให้คนมารวมกันอยู่ที่นี่เป็นหลัก ก็จะเลิกงานที่อื่นเดี๋ยวรู้สึกเสียง <coughs> จะดังไปนิดนึงเอาเถอะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาปรับเองคุณตีแกเข้าคล่องว่องไวปราดเปรียวเฉลียวฉลาดอยู่หรอก คืออาตมาจะจัดกิจกรรมอะไรเนี่ยอาตมาจะไม่ให้กระทบ กับงานที่เวทีคปท.นี้ จะพยายามไม่ดึงคนจากเวทีคปท.เนี่ย ไปร่วมงานอาตมาแล้วก็เสียงานเวทีคปท.อันนี้เป็นจิตของอาตมานะ อาตมาตั้งใจแบบนี้ เพราะว่า อยากจะให้คนมาที่นี่กันคับคั่ง อยากจะให้คนมาที่นี่กันเยอะๆ อยากจะให้คนมาที่นี่แล้วอบอุ่นสบายใจ คือจริงๆการมาร่วมชุมนุมคปท.เนี่ย ไม่ใช่เพียงแค่การมาร่วม รับฟัง วิทยากรหรือบรรดาผู้รู้มาปราศัยเพียงเท่านั้นนะ ไม่ได้มาเพียงแค่ฟังเพลงดีๆของนักร้องดีๆไม่ใช่เพียงแค่นั้น เรามาเพื่อสร้างวัฒนธรรมด้วยพี่น้องพอจะเข้าใจไหม อย่างเมื่อวานนี้อาตมาเดินลงจากเวที สวนทางไปเจอ เพศแม่ท่านหนึ่งกำลังหอบหิ้วภาชนะ แล้วท่านหิ้วเยอะ ก็เลยตกเพล้งข้างๆเนี่ยอาตมาเดินสวนไปก็ช่วยเก็บฝาหม้อให้ท่าน แล้วก็ให้ท่านได้เดินต่อไปอย่างสะดวกเมื่อกี้ โยมเพศแม่ท่านนั้นกรุณามาขอบคุณอาตมาที่ช่วยเก็บ ฝาหม้อให้ท่าน จริงๆอาตมามีความรู้สึกแบบนี้นะว่าการที่ผู้หญิงรับภาระทำงานมากๆยกของ เยอะยกของมากยกของหนักเนี่ย แล้วก็ผู้หญิงทำภาชนะตกเพล้งข้างๆเนี่ยอาตมาไม่ได้ถือว่าเป็นความประมาทเป็นความเลินเล่อ หรือเป็นความสับเพร่าของ โยมผู้หญิงคนดังกล่าวนั้น อาตมากลับมองว่าเป็นความไม่เข้าท่าของผู้ชายที่นั่งอยู่ที่นี่ โยมว่าไหม การที่ผู้หญิงยกของหนักยกของเยอะแล้วก็ของตกเพล้งเนี่ยไม่ใช่เป็นความสับเพร่าของผู้หญิงแต่เป็นความขี้เกียจของผู้ชายอะ โยมว่าไหม <laughs> อาตมากลับมองแบบนี้นะ อาตมามองว่าทำไมผู้ชายปล่อยให้ผู้หญิงยกของเยอะ ทำไมผู้ชายปล่อยให้ผู้หญิงยกของหนัก จนกระทั่งของร่วงเพล้งดังที่เป็นอยู่เนี้ย ทำไมผู้ชายไม่รู้สึกรู้สาเลย เวลาเห็นผู้หญิงยกของเนี่ยจริงๆผู้ชายที่ดีจะทนอยู่ไม่ได้นะ ลักษณะอาตมาเองเนี่ย อ่านใจตัวเองพบว่าเวลาเห็นผู้หญิงยกของเนี่ยเรารอดูอยู่ไม่ได้เลยจะต้องไปช่วยยก ให้ผู้หญิงคนนั้นเบาลงนะเพราะว่าผู้หญิงเป็นเพศที่โดยธรรมชาติอ่อนแอกว่าผู้ชายจริงไหม เมื่อโดยธรรมชาติอ่อนแอกว่าผู้ชายเนี่ยเราปล่อยให้ผู้หญิงต้องยกของหนัก อยู่เรื่อยเชียวอะแล้วผู้ชายก็อยู่แบบเบาๆพูดก็พูดเถอะอยู่แบบขี้เกียจอะกินแรงงานผู้หญิงอะแบบนี้อาตมาไม่เอาอะ ฉะนั้น การสร้างวัฒนธรรมประการหนึ่งก็คือผู้ชายต้องแววไวกว่านี้นะ แม้ว่าผู้ชายจะมีอายุมากแล้วก็ตาม เราควรจะต้องแววไวมากกว่านี้อะไรที่ควรจะยก ควรจะถือควรจะใช้กำลังเนี่ยไปถามโยมผู้หญิงที่เขา ทำงานอยู่ที่นี่บอกว่าถ้ามีงานอะไรเกี่ยวกับเรื่องการใช้กำลังเนี่ย ไม่ต้องเกรงใจนะบอกผมได้เลยผมจะช่วยยกเนี่ยถ้าผู้ชายแสดงสปิริตแบบนี้ อาตมาว่าโลกนี้จะน่าอยู่เยอะเลย โลกเราทุกวันนี้เป็นโลกของผู้หญิงไปแล้วนะโยม คือหมายความว่าผู้หญิงเนี่ย เป็นคนขวนขวายเป็นคนอุตสาหะเป็นคนขยันขันแข็งเป็นคนเอาภาระ รับผิดชอบการงานต่างๆ ในขณะที่ผู้ชายเนี่ยกลายเป็นฮ่องเต้น้อย พอจะเข้าใจไหม ถูกเลี้ยงมาเป็นฮ่องเต้น้อยตั้งแต่เล็กๆงานการก็ไม่เคยจับ ของหนักก็ไม่เคยแบก อะไรต่อมีอะไรต่างๆนานาทุกวันนี้กลับกลายเป็นว่าผู้หญิงต้องรับภาระ กันเยอะเลยทีเดียวอะ อันนี้พูดโดยภาพรวมนะ ไม่ใช่พูดแบบเอาใจผู้หญิงอะ แต่พูดตามความเป็นจริงว่าผู้ชายรับผิดชอบน้อยไปหน่อยหนึ่ง เนี่ยคนที่มาชุมนุมเนี่ยอาตมาก็เห็นผู้ชายมีหลายคนแม้หลายคนจะมีอายุมากแล้วก็ตามอาตมาขอบอกเอาบุญนะโยมผู้ชายทั้งหลายอย่าว่าท่านจันเจ้า เรียกว่าสูสี จูจี้ อย่าหาว่าท่านจันจูจี้พิริพิไรแล้ว ผู้ชายต้อง active มากกว่านี้ active แปลว่าอะไร active แปลว่าถ้าคุณมัวแต่ act ระวังจะโดนถีบอะ <laughs> แต่ผู้ชายจำไว้ <laughs> แม้วันนี้ท่านจันมามุกอะไรก็ไม่รู้เล่นงานผู้ชายเสียยับเยินเลยทีเดียวอะ เถอะเราก็เป็นพวกเดียวกันเป็นเพศเดียวกันนะ อาตมาเป็นนักบวชเป็นสมณะก็จริงไงแต่โดยเพศ ตามธรรมชาติก็เป็นเพศชาย เนาะ อาตมาชายสมบูรณ์แบบนะ ไม่มีเบี่ยงเบนแม้สัก 10% ละไม่มีเลยอะ <laughs> เป็นชายแท้ๆจริงๆผู้ที่เบี่ยงเบนเนี่ยมาบวชไม่ได้ในทางพุทธศาสนานะ ในพระวินัยเนี่ยคนที่เบี่ยงเบนทางเพศเนี่ยแม้นิดหน่อยก็มาบวชไม่ได้ในทางพุทธศาสนา ถ้ามารู้ภายหลังว่ามีเบี่ยงเบนเนี่ยต้องให้สึกออกไป พุทธศาสนาเนี่ยต้องคัดกรอง แต่ปรากฏว่าพระจำนวนไม่น้อยเนี่ยกระตุ้งกระติ้งเณรจำนวนไม่น้อยเนี่ยกลายเป็นเณรกระเทยนะ LGBT กันเป็นแถวเลยปัจจุบันเนี้ย อันนี้พวกนี้บวชไม่ได้นะบอกให้ก็ได้ ถ้ารู้ภายหลังแล้วต้องสึก เนี่ยอย่างแพรรี่ไพวันเนี่ยนะ สึกออกไปเนี่ยถูกต้องแล้ว ฮะ สวยใช่ไหม เธอนั่นแหละเขาเหมาะที่จะอยู่เป็นคนสวยนะอย่างแพรรี่ไพวันเนี่ย เหมาะที่จะอยู่เป็นคนสวย ตอนที่เขาบวชเป็นพระเนี่ยเขาฉลาดมากเลยนะ สอบได้ถึงปริญญาธรรม9ประโยคอะ ถือว่าเก่งมาก แล้วก็เป็นนาคหลวงด้วย นั่นแหละแต่จริงๆคนฉลาดคนเก่ง บางทีก็ไม่เหมาะกับฐานะบางฐานะเช่น อย่างไพรวันแพรรี่เนี่ย ฉลาดเก่งขนาดไหนก็ไม่เหมาะกับการบวชเป็นพระ ควรจะมาเป็นแบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้เหมาะแล้วเข้าใจไหม ที่พูดนี้ไม่ใช่ตำหนิติเตียนนะยกย่อง ว่าคนที่ รู้ตัวว่าไม่ใช่เนี่ยก็ไม่ควรอยู่ในฐานะแบบนั้น คนที่อย่างเช่นเป็นกระเทยเป็นต้นเนี่ย ก็ไม่ควรเป็นทหารจริงไหม คนเป็นกระเทยก็ไม่เนี่ย อาตมาอาจจะไม่เห็นด้วยกับทรัมป์ในหลายเรื่องแต่เรื่องหนึ่งที่เห็นด้วยกับทรัมป์ก็คือทรัมป์เห็นว่าคนที่มาเป็นทหารไม่ควรเป็นกระเทยทรัมป์เห็นว่าคนเป็นกระเทยไม่ควรเป็นทหารเนี่ย ไม่ได้แปลว่าคนเป็นกระเทยไม่ดีนะ คนเป็นกระเทยก็ดี ในฐานะที่เหมาะสมกับที่เขาเป็นนะ แต่เขาไม่ควรมาเป็นทหารเขาไม่ควรมาเป็นพระ อย่างพระเนี่ยไม่ใช่ไม่ควรนะเขาไม่สามารถเป็นพระได้เลยไอ้ที่เป็นมาแล้วถือว่าผิด แล้วก็ทำซะให้ถูกต้อง ประการนี้เป็นต้น เอาวันนี้ต่อเนื่องจากคุณ กิตสักหน่อยปะไรเมื่อกี้นี้ก่อนขึ้นเวทีคุณกิตพูดถึง รัฐธรรมนูญฉบับ 2560 โยม มีหลายคนบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่ดีที่สุดคือ 2540 มีบางคนบอกแบบนั้น แต่อาตมากลับไม่คิดแบบนั้นเนี่ย อาตมาคิดแบบหนึ่ง อาตมาคิดว่ารัฐธรรมนูญที่เหมาะ ไม่ใช่ดีที่สุดนะแต่เหมาะกับยุคสมัยมากที่สุดเนี่ย คือรัฐธรรมนูญฉบับ 2560 ใครเห็นด้วยกับอาตมากรุณายกกรุณาปรบมือดังๆแรงๆไม่ใช่รัฐธรรมนูญ 2560 เป็นฉบับที่ดีที่สุดแต่เป็นฉบับที่เหมาะสมกับยุคสมัยมากที่สุด ยอมเห็นด้วยกับอาตมาไหม และอาตมาว่ารัฐธรรมนูญที่ไม่ควรแก้คือรัฐธรรมนูญฉบับ 2560 อันนี้อาตมาไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่อาตมาเห็นด้วยกับการแก้ไขสันดานนักการเมือง ยอมว่าไหม คืออาตมาเห็นด้วยกับการแก้ไขสันดานนักการเมือง อาตมาไม่เห็นด้วยกับการเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญ แม้พรรคการเมืองบางพรรค จะมองว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นศัตรูต่อการพัฒนาประชาธิปไตยก็ตาม อาตมาว่าพรรคการเมืองพรรคนั้นเนี่ยเป็นศัตรูต่อการพัฒนาประชาธิปไตย พรรคการเมืองที่อยากแก้รัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 นั่นแหละเป็นพรรคการเมืองที่ขัดขวางการพัฒนาประชาธิปไตยโยมเห็นด้วยกับอาตมาไหม เพราะฉะนั้นอาตมาจึงไม่เห็นด้วยกับการเร่งรัดแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้แปลว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 จะแก้ไม่ได้ แก้ได้แต่ นั่น มีเสียงบอกว่ามีบางมาตราทำสนธิสัญญาเนี่ย จะแก้ได้ แก้ นั่นแหละมีบางคนจะจารณัยเพื่อการแก้ อาตมาฝากบอกกับโยมนะ ว่า โดยเหตุผลเนี่ย มันก็เป็นไปได้สารพัดที่จะแก้ เนาะ เคยมีคำพูดว่า เหตุผลคือความบ้า อัตตาคือความจริง กรุณาฟังไว้อีกสักครั้งหนึ่ง เหตุผลคือความบ้า อัตตาคือความจริง การแก้ไขปัญหาอาตมายกเรื่องที่ใกล้ๆเล่าให้ฟังก็แล้วกัน อาตมาไม่เห็นด้วยกับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายเสิร์ฟเครื่องดื่มเนี่ย นำแก้วกระดาษใส่ เครื่องดื่มร้อนๆมาถวายอาตมา เมื่อวานนี้อาตมาก็ไม่ดื่มวันก่อนอาตมาก็ไม่ดื่มแต่อาตมาไม่ได้บอกเจ้าหน้าที่นะว่าทำไมอาตมาไม่ดื่ม วันนี้แทนที่อาตมาจะบอกว่าอาตมาไม่รับนะโยมเอาแก้วกระดาษใส่ โยมเอาเครื่องดื่มร้อนๆใส่แก้วกระดาษไปถวายอาตมาเนี่ย ต่อให้โยมมาไปถวายอาตมาก็ไม่ดื่มนะโยมนะ อาตมาไม่ได้พูดเพราะเกรงใจโยม แต่วันนี้เนี่ย โยมดูในมืออาตมาเนี่ย แก้วคปท.มีโยมถวายแก้วคปท.เนี่ยซึ่งซื้ออยู่นั่นน่ะเอามาถวายอาตมานานแล้ว อาตมาก็เก็บแก้วนี้ไว้ที่มูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน อาตมาบอกกับตนเองว่า เราไม่เห็นด้วยกับโยมนำแก้วกระดาษใส่คือนำเครื่องดื่มใส่แก้วกระดาษมาถวาย แล้วเราทำไมไม่ทำในสิ่งที่ดีกว่านั้นล่ะให้โยมเห็นนะ เรามีแก้วอยู่เยอะใช่ไหม โยมไม่ต้องซื้อแก้วถวายอาตมานะเพราะอาตมามีแก้วอยู่เยอะแล้ว ถ้าโยมขาดมารับบริจาคจากอาตมาไปได้ด้วยอาตมามีเพราะอาตมามีแก้วเยอะมากแม้ที่สุดแก้วคปท.อาตมาก็มีโยมซื้อถวาย แต่ประเด็นก็คืออาตมาไม่พกพามา แล้วพอมาถึงที่นี่เนี่ยเจ้าหน้าที่ฝ่ายเสิร์ฟเครื่องดื่มเนี่ยก็นำแก้วกระดาษมาถวายอาตมาซึ่งอาตมาไม่เห็นด้วยมานานแล้ว เคยไปกับเจ้าของร้านข้าวแดงแกงร้อนกลับจากศรีสะเกษ ปรากฏว่า เขาก็ไปซื้อเครื่องดื่มที่ร้านสะดวกซื้อ เขาก็ใช้แก้วกระดาษเสิร์ฟอาตมาถามว่าทั้งร้านไม่มีแก้วอย่างอื่นหรือมีแต่แก้วกระดาษอย่างเดียวอะ ปรากฏว่า ทั้งร้านสะดวกซื้อเนี่ยไม่มีแก้วอย่างอื่นเลยมีแต่แก้วกระดาษอย่างเดียวอะ คุณปิ่นร้านข้าวแดงแกงร้อนถามว่าท่านจันทร์ท่านจะรับไหมมีแต่แก้วกระดาษอย่างเดียวอะ ท่านจันทร์บอกยังไงก็ไม่รับ ยังไงก็ไม่รับเพราะเป็นอันตรายแก่สุขภาพ อาตมาไม่รับ สุดท้ายพออาตมาไม่รับอาตมาก็ตระเวนเดินข้างๆ จนไปเจอถ้วยที่ไม่ใช่เป็นแก้วกระดาษแก้วพลาสติกเป็นถ้วยธรรมดา คุณปิ่นข้าวแดงแกงร้อนขอโทษคุณโมภรรยาของคุณปิ่น ซื้อแก้วนั้นซื้อถ้วยนั้นถวายอาตมา25 บาท25 บาทและนำไปรับเครื่องดื่ม ตามที่คุณปิ่นจะถวายอาตมา ก็แปลว่าเราได้ถ้วย มา ยึดมาถือครอง25 บาทแล้วก็ได้นำเครื่องดื่มที่คุณปิ่นจะถวายเนี่ยเอามาดื่ม หลังจากนั้น25 บาทถ้วยใบนั้นเนี่ยก็ยังใช้แล้วใช้อีกใช้อีกใช้แล้วอะโดยที่ไม่ต้องใช้แก้วกระดาษ ไม่ต้องใช้แก้วพลาสติก ซึ่งใช้เสร็จแล้วทิ้งใช้เสร็จแล้วทิ้ง มันจะไปอยู่ในทะเลเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ มันอยู่ในท้องฉลามตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ มันจะไปฝังอยู่ในร่างของพยูนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ มันจะไปทำให้เต่าทะเลเนี่ย ตายด้วยขยะที่เราทิ้งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้จริงไหมโยม เพราะฉะนั้นโยม การมาชุมนุมไม่ใช่แค่การมาชุมนุมนะโยมนะ การมาชุมนุมคือการมาสร้างวัฒนธรรม อย่างท่านจันทร์กำลังสร้างวัฒนธรรมนี้เป็นต้น ท่านจันทร์ก็ไม่ต้องไปจู้จี้กับคนอื่นว่าฉันไม่เอาแก้วกระดาษไม่พูด แต่ฉันจะนำภาชนะของฉันมาเอง ฉันจะนำภาชนะของฉันมาเอง และเมื่อกี้เนี้ยเจ้าหน้าที่ก็นำภาชนะของอาตมาไปเติมเครื่องดื่ม มาถวายอาตมา โดยที่ไม่ต้องใช้แก้วกระดาษสรุปก็คือ คุณอย่าไปมุ่งแก้คนอื่น คุณอย่าไปมุ่งแก้รัฐธรรมนูญ แต่คุณจะมุ่งไปสู่การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเอง เหมือนกับอาตมาเนี่ยไม่ไปมุ่งจ้ำจี้จ้ำไชกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายเสิร์ฟน้ำ แค่เขาเอาน้ำมาเสิร์ฟเขาก็มีพระคุณยิ่งแล้วจริงไหม เราควรจะอำนวยความสะดวกให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายเสิร์ฟน้ำต่อไปถ้าพัฒนาถึงขนาดที่เรียกว่าทุกคนที่มานั่งชุมนุมเนี่ยมีถ้วยคปท.ส่วนตัว คนละหนึ่งถ้วยนะแล้วเวลาจะไปรับเครื่องดื่มมาเนี่ย ยื่นถ้วยคปท.
เราอุดหนุนคปท.ด้วยใช่ไหม ให้คปท.มีกำลัง ในการจัดชุมนุม โดยเราแต่ละคนแต่ละคนมีถ้วยคปท.ทุกคนคนละหนึ่งถ้วย ใครก็ตามมาชุมนุมคปท.เนี่ย มีถ้วยมีแก้วคปท.คนละหนึ่งถ้วยหนึ่งแก้วใส่เย็นก็ได้ใส่ร้อนก็ได้จริงไหมโยม ใส่เย็นก็ได้ใส่ร้อนก็ได้ถ้าหายก็ไปซื้อใหม่ถือว่าอุดหนุนคปท.เป็นอะไรเป็นล่ะ ถ้าทำแบบนี้เนี่ยการชุมนุมจะคือการสร้างวัฒนธรรม โยมการชุมนุมจะคือการสร้างวัฒนธรรม ไหนๆสร้างวัฒนธรรมและสักกรึบหนึ่งท่านจัน <laughs> พูดยังก็ดื่มเหล้าอะนะ คือกำลังพูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญ แล้วก็รู้สึกคันคันหูอะนะ นักการเมืองที่โทษว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 เนี่ยเป็นอุปสรรคหรือเป็นเครื่องขัดขวางต่อการพัฒนาประชาธิปไตย อาตมาบอกว่าแน่นอน มันไม่มีอะไรดีไปหมดหรอก เข้าใจไหม มันก็ต้องมีอะไรขัดตกบกพร่องอยู่บ้างนะ เพราะสิ่งที่มนุษย์สร้างไม่เหมือนกับสิ่งที่พระเจ้าสร้างขนาดสิ่งที่พระเจ้าสร้างเนี่ย นะก็ยังมีบกพร่องเลยอย่างอาดัมกับอีวาใช่ไหม อาดัมกับอีวาเนี่ย นะไม่เชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้าไปกินผลไม้ต้องห้ามเข้าอ่ะ สุดท้ายก็เลยกลายเป็นมนุษย์คู่แรก อาดัมกับอีวาเท่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้ เอ๊ะทำไมพระเจ้าสร้างอาดัมกับอีวามาเนี่ยไม่สร้างความจงรักภักดีไม่สร้างความซื่อสัตย์ไม่สร้างความซื่อตรง ไม่สร้างความเชื่อฟังมากับอาดัมกับอีวาด้วย ทำให้อาดัมกับอีวาเนี่ยไม่อยู่ในคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้า อาเถอะพูดมากเดี๋ยวก็จะเป็นที่เพ่งเล็งกับศาสนาที่มีความเชื่อในพระเจ้า อย่างเราเองเนี่ย เราเน้นกู๊ดเราไม่ได้เน้นกอด ทำไมเราจึงเน้นกู๊ด G O O D เพราะกู๊ดมี O 2ตัวแต่กอดมี O ตัวเดียวอะจริงไหม เรามองว่ากู๊ดนี่แหละเป็นสุดยอดของกอด และกู๊ดเนี่ยเราไม่ต้องรอเบื้องบนมาบันดลบันดาลเนี่ย กู๊ดเนี่ยเราทำเองด้วยกายวาจาใจของเราอะ คือกู๊ดได้แก่คุณงามความดีอะ ถ้าเราจะต้อง รอความเมตตาจากกอดเบื้องบนเนี่ยเมื่อไหร่กอดจะเมตตาเราก็ไม่รู้จริงไหม แต่ถ้าเรามุ่งไปสู่การทำกู๊ดอันคือคุณงามความดีเนี่ย โดยที่ทำความดีแบบไม่มีใครเห็นก็ได้ ทำความดีแบบไม่มีใครรู้ก็ได้ ทำความดีแบบกู๊ดเนี่ยดีกว่าที่ไปรออะไรต่อมีอะไรจากกอดโยมว่าไหม นะ ทำความดีแบบกู๊ดเนี่ยข้าขอลิขิตชีวิตข้าเองไม่เกรงดินฟ้าอีกพื้นพระสุธาพญายมพรหมอินทั่ว ข้ากระทำแต่กรรมดีมีหรือจะกลัว มิใช่ใจชั่วเมามัวหลงลำพอง อันสวรรค์อยู่ในอกนรกนั่นหรือข้าก็ถืออยู่ที่ใจไม่หม่นหมองละกรรมทำชั่วมีหรือจะกลัวนรกมั่นปองหากทำดีฟ้าดินต้องคุ้มครองเอ่ย เป็นไงฟังแล้วจับจิตจับใจไหมโยม รู้สึกเพลงนี้เป็นเพลงที่จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ชอบมากเลยนะ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ชอบมากข้าขอลิขิต ชีวิตข้าเองไม่เกรงดินฟ้าอีกพื้นพระสุธาพญายมพรหมอินทั่ว ข้ากระทำแต่กรรมดีมีหรือจะกลัวมิใช่ใจชั่วเมามัวหลงลำพองอันสวรรค์อยู่ในอกนรกนั่นหรือข้าก็ถืออยู่ที่ใจไม่หม่นหมองละกรรมทำชั่วมีหรือจะกลัวนรกมั่นปอง หากทำดีกว่าฟ้าดินต้อง คลุ้มคลองเอ่ย คำว่าฟ้าดินเนี่ยมันมีฟ้าฟอฟันไม่โทสระอาอาตมามีกว้าดินเนี่ยอีกแบบหนึ่ง คือต้องไปกว้าเอาดินขึ้นมาปั้นเป็นดาวอ่ะนั่นแหละคือกว้าดิน กว้าคือคอควายวอแหวนไม้โทสระอา กว้าดิน ต้อง กว้าดินขึ้นมาปั้นเป็นดาวนั่นแหละคือกว้าดินฟ้าดินเนี่ยยังกลายเป็นเทวนิยมใช่ไหม แต่กว้าดินเนี่ย เป็นกรรมนิยม พี่น้องพอจะเข้าใจไหม ศัพท์ใหม่ที่พี่น้องของเราจะได้มีกำลังใจมากขึ้นนะปัจจุบันนี้ อย่ารอ ฟ้าดิน แต่เราจงกว้า คอวอไม้โทสระอา เราจงกว้าดินขึ้นมา ปั้นเป็นดาว นั่นแหละ คือ กว้าดิน เพราะนั้นศัพท์ของท่านจันเนี่ยท่านจันจะไม่รอฟ้าดิน แต่จะกว้าดินขึ้นมาปั้นเป็นดาว เป็นไงฟังแล้วจับจิตจับใจเลยไหมโยม ซึ่ง ปรากฏว่าผู้หญิงคนหนึ่ง ส่งข้อความมาถึงท่านจันทร์ ท่านเจ้าขา ดิฉันท้อกับชีวิต ในที่ทำงานมากเลยค่ะ ดิฉันมีความกตัญญูกับพ่อแม่มาก แต่ชีวิตดิฉันเลวร้ายมากเลยค่ะ โดนคนที่ทำงานด่าเป็นประจำทุกวัน เบื่อมากเลยจนไม่อยากไปทำงานเลยค่ะ โยมจะตอบผู้หญิงคนนี้ว่าอย่างไร ท่านเจ้าขา ดิฉันท้อกับชีวิตในที่ทำงานมากเลยค่ะ ดิฉันมีความกตัญญูกับพ่อแม่มาก แต่ชีวิตดิฉันเลวร้ายมากเลย โดนคนที่ทำงาน ด่าประจำทุกวัน เบื่อมากจนไม่อยากไปทำงานเลยค่ะ จะตอบยังไงดี ฮะโยมอาตมาไม่ได้ยิน เขาด่าได้เราก็ทำได้ อ่ะจะตอบว่าไง